ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
อะไร
ทำไมพี่เอาน้ำแบบไม่เป็นวุ้นไม่เป็นน้ำแข็งมาให้ผมเลยมันแค่เย็นเฉยๆนี่นะ
ก็เธอบอกอยากจะกินน้ำไม่ได้บอกอยากกินวุ้นเนี่ย
ก็อุณหภูมิมันอาจจะต่ำจริงๆแต่มันไม่ใช่นี่พี่เนี่ยมันไม่ใช่
ก็ซื้อมาเพิ่งแช่แล้วมันจะเป็นวุ้นได้ไงเล่าไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะจะได้ทำให้เป็นวุ้นได้แล้วมันตีอะไรตรงนี้เล่า
มันไม่ คือที่ผมทำอยู่นี่นะครับไม่ใช่ว่าไม่พอใจพี่นานะครับแต่ว่า มันไม่ใช่
เอ้ยเบา
มันไม่ใช่แบบนี้ที่ดู Did you know วันก่อนนี่ที่เราทำรายการ
ตีทำไมเล่า
มันไม่ใช่นะ
Did you
อุปกรณ์ที่ต้องใช้
คุณรู้หรือไม่
ได้แก่ น้ำแข็ง เกลือหิน หรือเกลือแกงก็ได้นะครับ กะละมังอลูมิเนียม น้ำบริสุทธิ์บรรจุขวดชนิดใดก็ได้ และ เทอร์โมมิเตอร์สำหรับวัดอุณหภูมิ เมื่อได้ของที่ต้องการครบแล้วให้เทน้ำลงไปในกะละมังอลูมิเนียมครับ จากนั้นก็เอาน้ำขวดที่เตรียมไว้แช่ลงไปในน้ำแข็งทันที ต้องพยายามให้น้ำแข็งกลบขวดน้ำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ต่อมาก็เอาเกลือหินที่เตรียมไว้ โรยลงบนน้ำแข็งพอประมาณ แต่ต้องโรยให้ทั่วๆนะครับ ปักเทอร์โมมิเตอร์ลงไปข้างๆขวดเพื่อตรวจจับอุณหภูมิ จากนั้นให้รอจนอุณหภูมิค่อยๆลดต่ำลงไปเรื่อยๆจนถึง-8 องศาเซลเซียส ขั้นตอนต่อไปสำคัญมากนะครับ ให้ค่อยๆดึงขวดออกมาจากน้ำแข็งแล้ววางลงบนโต๊ะให้เบาที่สุด แล้วลองยกทั้งขวดกระทุ้งลงบนโต๊ะ เห็นไหมครับน้ำในขวดจะเริ่มตกผลึกจับตัวเป็นน้ำแข็งวุ้นอย่างรวดเร็ว ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า super cooling เกิดจากการที่น้ำถูกทำให้เย็นลงกว่าจุดเยือกแข็ง แต่มันยังไม่ตกผลึกจนกลายสภาพเป็นน้ำแข็ง เนื่องจากไม่มีสิ่งปนเปื้อนในน้ำ ที่ฝรั่งเรียกว่า impurities อธิบายง่ายๆก็คือ การที่น้ำจะแข็งตัวได้จะต้องมีจุดตั้งต้นครับ อาจเป็นละอองฝุ่นเล็กๆหรือมีแรงอะไรบางอย่างมากระทบผิวน้ำ น้ำที่เย็นจัดจึงจะเริ่มจับตัวกันเป็นน้ำแข็งได้ สดชื่นจังเลยอ่ะ คราวนี้ไม่น่าแปลกใจนะครับเวลาน้องๆนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ไปตามภัตตาคารแล้วเห็นน้ำอัดลมกำลังเย็นๆเลยคราวหน้าคราวหลังนี่นะครับถ้าหากว่ามันนิ่งพอเหมือนที่ดูไปเมื่อสักครู่นะครับก็สามารถทำแบบเนี้ยปึ๊บปึ๊บ <laughs> ขวัญอ่อนจังเลยนะมันก็จะเป็นวุ้นอร่อย
ถ้าเธอไม่เลิกทุบฉันจะทุบเธอแทน
อันนี้คือหลักการทดลองทางวิทยาศาสตร์
พอ
ไม่ใช่ว่าไม่พอใจ
เอ๊ะ พูดไม่รู้เรื่องเลยฮะ
ถ้าไม่พอใจนี่ต้องแรงกว่านี้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook อีเมลมีจดหมายมา ผม
ถ้าทุบอีกทีฉันจะทุบเธอจริงๆด้วยนะ
และพี่นาและทีมงาน
แกไม่ฟังฉันใช่ไหม
จะรออยู่
ไป
ตรงนี้นะครับ
ทำไมพริก
ด้วยความรักและความห่วงใย
รู้หรือไม่ทำไมใบไม้ถึงเป็นสีเขียว
และเอื้ออาทรทั้งหมดที่มี
คุณรู้หรือไม่
สวัสดีครับ
เธอว่าใคร
ก็ว่าพี่สิผมทำรายการพี่ก็ทำให้ผมอิสระนี่สิอิสระกับกล้องอย่างเงี้ยทำแล้วก็รักท่านผู้ชมโอเค ทำอะไรก็
Did you know รู้หรือไม่